นั่นนี่นะครับ เขาให้โยงเส้นจับคู่ระหว่างคำศัพท์กับภาพนะครับ เดี๋ยวเราอ่านคำศัพท์ก่อนนะครับ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบนะครับ อ่า three แปลว่าสามเขาโยงผึ้งสามตัวให้แล้วนะครับ อ่าคราวนี้ครับ one แปลว่าหนึ่งเราต้องดูอะไรที่แปลว่าหนึ่งอ่าสุนัขหนึ่งตัวครับ โยงมาเลย ต่อไปนะครับ two สองอะไรมีสองเอ่ยผึ้งนะครับ two แล้วก็โยงมานี่นะครับ three ไปแล้วต่อไป four four แปลว่าสี่อะไรที่มีอยู่สี่อะไรเอ่ยที่มีอยู่สี่อ่ะนี่ครับ สุนัขมีอยู่สี่ตัว four เราโยงมาเลย ต่อไปห้าอะไรที่มีห้าห้าอะไรเอ่ย อ่านี่ครับนกหนึ่งสองสามสี่ห้า five นี่โยงขึ้นมาเลยนะครับ ต่อไป six six แปลว่าหกอะไรที่มีหกอ่านี่ครับ นี่อยู่หกตัว ต่อไป seven เจ็ดเจ็ดคือกบนะครับ กบ frog eight แปดแปดอ่ะกบอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งมีแปดนะครับ ต่อไปเก้า nine เก้าอะไรที่เป็นเก้านี่หนูครับ nine ten แปลว่าสิบอันเดียวเลยครับ เป็ด อ่ะโยงมานี่นะครับ อันนี้ก็คือจะตามนี้